สวัสดีค่ะ เที่ยวกวางโจววันสุดท้ายกับ My Dear Diary กันนะคะ วันนี้เราจะพาไปหามุมถ่ายรูปสวยๆ กับ Canton Tower ที่ Ersha Island กันค่ะ แล้วตอนบ่ายเราก็จะไปเที่ยวอควาเรียมกันค่ะ ที่ Grandview Mall Aquarium ตามไปดูเลยนะคะ ตอนเช้าเราออกเดินทางด้วยแท็กซี่ค่ะ เพราะว่า รถไฟใต้ดินจากตรงโรงแรมที่เราอยู่มันค่อนข้างลำบากหลายต่อ แต่แท็กซี่อะค่ะ ก็ไม่แพงมาก ก็เลยไปด้วยแท็กซี่ดีกว่า นั่งมาตอนเช้าเพลินๆรถไม่ติดนะคะ เราปักหมุดเป็นใต้ฐานตรง Canton Tower เลยค่ะ รถก็จะไปส่งตรงข้างใต้ แล้วเราก็จะเดินรอบๆนิดนึงค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะนั่งรถไฟ APM ค่ะ เพื่อข้ามไปเกาะ Ersha แล้วก็หามุมถ่ายรูปกันค่ะ เราหา ref มา น่ารักมากๆเลย เป็นหญ้าเขียวๆค่ะ
ค่ะ ก็แท็กซี่ก็มาส่งเราตรงนี้นะคะ เป็นแถว Canton Tower Metro Station ค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา 9:26 นาทีก็นั่งมาประมาณ 20 กว่านาทีเองค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูรอบๆบริเวณนี้นะคะ แล้วก็จริงๆตั้งใจจะไปนั่ง APM ค่ะ เป็นเหมือนสายหนึ่งที่จะนั่งไปฝั่งเกาะ Ersha Island ค่ะ เพราะว่าตรงนั้นนะคะจะสามารถเห็นวิวแคนตันแล้วก็ถ่ายรูปได้สวยงามค่ะ ดูจากรีวิวมาก็เดี๋ยวเดินทางกันต่อค่ะบริเวณนี้นะคะ ก็มีคนมาต่อคิวรอค่ะ คิดว่าน่าจะต่อคิวเพื่อซื้อตั๋วเข้า Canton Tower ค่ะ ในนี้ก็จะมีรายละเอียดราคาของการขึ้นตึก Canton Tower นะคะ มีตั้งแต่ 150 หยวนขึ้นไปจนถึงเกือบ 400 หยวนได้ค่ะ ก็เป็นตามระดับความสูงนะคะว่าจะทำกิจกรรมอะไร แล้วก็จะขึ้นไปถึงตรงจุดไหนบ้างอะค่ะ มันก็จะมีหลาย step ขึ้นไปตามขั้นแบบนี้ เดี๋ยวโชว์ให้ดู เนี่ยค่ะ แต่ว่าวันนี้เราจะไม่ได้ขึ้น Canton Tower นะคะ แล้วก็ไม่ได้ขึ้น tram ด้วย แต่ว่าตั้งใจจะไปถ่ายรูปแหละค่ะ เพราะว่ามีเวลานิดเดียว วันนี้ก็จะกลับมี flight ตอนเย็นกลับตอนประมาณ5 ทุ่มกว่าๆค่ะ ก็จะกลับไทยแล้วก็เลยยังเหลือที่เที่ยวที่ต้องเก็บอีก เดี๋ยวจะไปดูวิวถ่ายรูปนิดหน่อย แล้วก็ไปช้อปปิ้งค่ะ วันนี้ นี่นะคะก็จะสามารถซื้อตั๋วต่างๆได้ค่ะ มีตั๋วของ Tower Cruise ที่เป็นล่องเรือ แล้วก็มีตั๋วของ Wax Museum ก็น่าจะเป็นแนวหุ่นขี้ผึ้งค่ะ อันนี้มีมิสเตอร์บีนยืนอยู่ด้วยเป็นตัวอย่าง นะคะถ้าเกิดดูจากแผนที่อะค่ะ เราจะอยู่บริเวณประมาณตรงนี้โซนๆทางแถวนี้ ซึ่งเราตั้งใจจะนั่ง APM ข้ามไปฝั่งนี้ บนเกาะตรงนี้APM Line ไหซินชา Station ค่ะ เพื่อจะถ่ายย้อนกลับมาให้เห็น Canton Tower นะคะ แล้วก็ตัว APM Line อะค่ะ ก็จะมีทางเข้าอยู่ตรงนี้ เดินมาเรื่อยๆก็จะเจอค่ะ แล้วเดี๋ยวเราลงไปกัน จะเป็นบันไดเลื่อนลงไปนะคะ ค่ะ APM ก็จะเหมือนรถไฟใต้ดินที่เรานั่งมานะคะ ก็จะต้องมีผ่านเครื่องตรวจค่ะ แล้วก็เข้าอันนี้ประตูตามปกติเลย เดี๋ยวเราก็จะเปิดแอป Alipay นะคะ เพื่อสแกนเข้า ลองมาดูกัน ก็จะเหมือนสถานีอื่นๆเลยค่ะ ไม่แน่ใจว่าทำไมถึงเรียกว่า APM Line เดี๋ยวเราลองไป search หาดู มาแล้วค่ะ ก็ APM จะเป็นสายสั้นๆนะคะ มีสถานีแค่ประมาณ 9 สถานีเอง ส่วนเราจะนั่งไปแค่ 1 สถานีค่ะ เมื่อกี้ระหว่างรอก็ search มานะคะว่า APM ย่อมาจากอะไร ย่อมาจาก Automated People Mover ซึ่งแปลว่าเหมือนกับรถที่แบบไม่มีคนขับ แล้วก็เอาไว้ขน move คนนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะใช้ตามสนามบินนะคะ สำหรับระยะทางสั้นๆ นี้คนก็ค่อนข้างแน่นค่ะ เพราะว่ารอนานคนก็มาเรื่อยๆเลยค่ะ ข้างในก็ไม่ใหญ่ค่ะ มีแค่ประมาณ 1ขบวนแหละค่ะ แน่นๆเลย มาแค่สถานีเดียวค่ะ รถไฟวิ่งเร็วพอสมควรนะคะ อ๋อ มี2โบกี้ โอเค แต่ก็แน่นมากทั้ง2อันเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนนะคะ ค่ะ ก็ขึ้นมาจากสถานีแล้วนะคะ อากาศวันนี้ฟ้าไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ แต่ว่าไม่ร้อนเท่า2วันก่อนนะคะ อ๋อ โอเค ค่ะ พอขึ้นมาปุ๊บ มันก็จะเห็นเป็น Canton Tower เต็มๆตาแบบนี้เลยค่ะ จะได้วิวนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะเดินไป อ๋อ ตรงนี้เป็นเหมือนสนามกีฬาสักอย่างค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปหาว่าจุดไหนที่ถ่ายรูปแล้วสวยนะคะ ไปดูกัน ก็มีเหมือนอัฒจันทร์ที่เป็นสนามกีฬาสักอย่างค่ะ ก็เดี๋ยวเราก็จะเดินออกมานะคะ แล้วก็เลี้ยวไปทางซ้ายค่ะ บรรยากาศประมาณนี้ เลี้ยวไปทางซ้ายข้างๆนี้เลยค่ะ พอไปทางซ้ายปุ๊บ เราก็จะเดินตัดผ่านสนามกีฬาไปค่ะ พอตัดผ่านสนามกีฬาก็จะเจอกับท่าเรือ แล้วก็เลี้ยวขวาค่ะ เดินต่อไปเพื่อหาจุดถ่ายรูปของเราค่ะ เดินตัดหน้าสนามกีฬามาค่ะ ไม่มีคนเดินเลยค่ะตรงนี้ก็เลยงงๆนิดนึง ตรงนี้เป็นเหมือนท่าเรือนะคะ เดินมาเรื่อยๆเลย สนามกีฬาอยู่ทางขวามือค่ะ มีคนมาวิ่งออกกำลังกายเยอะอยู่นะคะ
ถึงแล้วค่ะ เกาะ Ersha Island
ก็บรรยากาศดีใช้ได้เลยค่ะ ถ้ามาช่วงเย็นๆก็น่าจะเป็นบรรยากาศที่น่าเดินเล่น แล้วก็มาออกกำลังกายได้อยู่ค่ะ ในนี้เท่าที่ดูไม่ได้ให้รถเข้านะคะ หรืออาจจะเป็นช่วงเวลาหรือเปล่าไม่แน่ใจ แล้วก็จักรยานก็ไม่มีค่ะ น่าจะต้องใช้การเดินอย่างเดียวเลย โอเค เจอแล้วค่ะ location เป็นตรงนี้นะคะ เห็นที่คนเขาถ่ายกัน ก็มีช่างภาพมาถ่ายกันอยู่ค่ะ มีบินโดรนมีอะไรด้วย นี่ค่ะคุณพี่จีนวิ่งเล่นกับโดรนอยู่ค่ะ ข้างหน้า เจอแล้วมุมนี้ค่ะ ข้างหน้าก็เป็นสะพานนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นหญ้าเขียวๆเลย มองไปเห็น Canton Tower เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปกันตรงนี้ค่ะ โอเค
อวดรูปที่ถ่ายนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ
จุดเมื่อกี้เราก็เดินกลับมาที่ ATM ที่เดิมนะคะ เดี๋ยวเราจะนั่งจากจุดนี้เบอร์ 02 นะคะ ไปที่เทียนเหอ Sport Center South เพื่อจะไปอควาเรียมใน Grandview Mall กันค่ะ ก็ถ้า ATM นะคะ การเข้าสถานีอะค่ะ มันก็จะเป็นการใช้ไอ้ตัวแอป Alipay เข้าเหมือนเดิม แต่ว่าขาออกอะค่ะ ไม่ต้องตืดออกนะคะ เดินผ่านประตูเข้าออกไปได้เลยค่ะ เรามาลงที่เทียนเหอหนานนะคะ เพื่อจะไปห้างตรง Park Central แล้วก็ Grandview Mall ที่มีอควาเรียมกันค่ะ ทางออกของตรงเทียนเหอหนานเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นลิฟต์ขึ้นไปนะคะ เพราะว่าเหมือนอยู่ลึกมากอยู่ที่ชั้น-4เลยค่ะ ก็เราก็จะขึ้นไปที่ชั้น-1ค่ะ ก็ที่บอกนะคะ เดินออกได้เลยค่ะ ไม่ต้องแตะบัตร แบบนี้ อันนี้ก็ออกมาก็จะเจอเป็นทางไปห้างพาร์คเซ็นทรัลนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครจะขึ้นไป หรือว่าต้องการจะใช้เป็นMRT อ่ะก็จะมีสายสีส้มกับสายสีเหลืองเป็นลาย1กับลาย3ค่ะ เนี่ยค่ะห้างพาร์คเซ็นทรัลใจจริงคือเราจะไปห้าง Grandview Mall แต่ว่ามันอยู่ติดกันค่ะ ก็จะเดินในห้าง Grandview Mall เพื่อไปอควาเรียมก่อน แล้วก็มาเดินเล่นพาร์คเซ็นทรัลเพื่อช้อปปิ้งค่ะ เดี๋ยวลองเดินออกไปกันว่ามันจะไปที่ Grandview Mall ได้ยังไงบ้าง
ระหว่างทางไปห้างที่มีอควาเรียมนะคะ เราก็จะพาเดินในห้างพาร์คเซ็นทรัลก่อนนะคะว่ามีอะไรกันบ้าง ก็เป็นห้างที่ดูสมัยใหม่ค่ะ ค่อนข้างออกไปในทางแนวแบบไฮโซนิดนึงค่ะ เดี๋ยวลองมาเดินดูกัน มีทั้งร้านของกินแล้วก็ร้านที่เป็นแบบแบรนด์ต่างๆ ตกแต่งร้านสวยมากเลยค่ะ นี่นะคะก็เป็นร้านชานมอาม่าค่ะ แล้วก็จะมีพวกร้าน Pop Mart อะไรต่างๆด้วยค่ะ จะมี pop-up store แล้วก็เป็นร้าน Pop Mart ที่เป็น Pop Mart ปกติด้วยค่ะ เดินออกมาข้างนอกนะคะ เนี่ยมีเทศกาลที่แบบโชว์พวกน้องลาบูบู คนก็ไปถ่ายรูปกันค่ะ บรรยากาศก็ครึ้มๆค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยวเดินออกมาโซนข้างๆนะคะ ก็จะมีต้องเดินข้ามถนนนิดนึง เห็นตึกสีน้ำตาลเมื่อกี้ไหมคะ ก็คือพอข้ามถนนไปปุ๊บก็จะเจอแล้วค่ะ
มาอควาเรียมนะคะ ค่าเข้าก็ค่อนข้างแพงอยู่ค่ะ ประมาณ 220 หยวน ซึ่งพอเราจ่ายด้วย Alipay พอมันเกิน 200 หยวนปุ๊บ เราก็ต้องจ่ายเพิ่ม 3% ก็เลยกลายเป็น 226 หยวนนิดๆค่ะ อันนี้ก็เป็นทางขึ้นนะคะ
ไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดมาจากในโซนห้างอะค่ะ จะต้องขึ้นที่ชั้นไหน แต่ว่าเราข้ามถนนมาจากพาร์คเซ็นทรัลเมื่อกี้นะคะ ก็เลยซื้อตรงบันไดเลื่อนตรงข้างหน้านี้เลยอะค่ะ แล้วก็ขึ้นบันไดเลื่อนไป จริงๆแล้วอะมันจะต้อง register ด้วยเบอร์โทรจีนค่ะ แต่ว่าเราไม่มี พี่พนักงานเขาก็เลยใส่เบอร์ตัวเองให้ก็สามารถซื้อได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปกันข้างในนะคะ เดินเข้ามาข้างในกันค่ะ จะเป็นประตูเลื่อนแบบนี้ มีสติกเกอร์น่ารักน่ารักของน้องสัตว์ทะเลเต็มไปหมดเลยค่ะ ข้างในก็ดูยังมีคนไม่เยอะมากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะต้องต่อแถวหรือว่าต้องยังไงบ้าง แอบมีเหมือนเห็นว่ามันมีตู้ซื้อตั๋วกับพนักงานได้ด้วยอะค่ะ คิดว่าถ้าเกิดเข้ามาทางโซนห้างก็น่าจะกดซื้อตั๋วได้เลย
มีคนต่อคิวอยู่ประมาณนึงเลยค่ะ เข้าใจว่าเขาน่าจะมาจากทางฝั่งห้างนะคะ จริงด้วยมาจากห้างข้างในนี้ก็ได้ค่ะ ตัวรายละเอียดราคาก็ตามนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดแปลเป็นภาษาอังกฤษก็ 220 หยวนสำหรับ standard 130 สำหรับเด็ก แล้วก็มีตั๋วลดราคา ซึ่งไม่แน่ใจว่าจะต้องมี อายุ 65 ปีขึ้นไป แล้วก็มีตั๋วนักเรียน 148 หยวน แล้วก็มีแพ็กเกจเป็นแพ็กเกจครอบครัวต่างๆค่ะ ทางนะคะ เราได้ QR code มา เขาก็จะมีการตรวจสอบพาสปอร์ตค่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นคนจีนก็จะเป็นการสแกนบัตรประจำตัวประชาชนของเขาได้เลยค่ะ โอเค เข้ามากันแล้วค่ะ ว้าว แค่ทางขึ้นก็ตื่นเต้นแล้วค่ะ บันไดเลื่อนเป็นแบบนี้เลย
บันไดเลื่อนก็จะโชว์กราฟิกแบบเหมือนเป็นแบบระเบิดตุ้มตามอย่างนี้นะคะ เป็นแบบอวกาศ แล้วก็อยู่ๆก็มีแบบเหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ปลาวาฬว่ายผ่านเนี่ยค่ะ คือเท่มากๆเลยค่ะ ตอนขึ้นไปบันไดเลื่อนก็จะเป็นบันไดเลื่อนแบบเรียบที่ค่อยๆขึ้นไปแบบช้าๆนะคะ ให้เราดื่มด่ำกับบรรยากาศค่ะ เดี๋ยวพามาดูกันนะคะ ก็จะมีปลาเยอะแยะแบบนี้เลยค่ะ หลากหลายสายพันธุ์ มีแมงกะพรุนด้วย แล้วก็นี่เจ้าฉลามใกล้ๆเลยค่ะ เป็นฉลามครีบดำนะคะ ส่วนอันนี้เป็นน้อง ปลาไหลการ์เด้นอีลค่ะ โผล่ขึ้นมาจากทรายเล็กๆเลย เดินต่อมานะคะ ก็จะเจอจุดไฮไลท์ค่ะ ตรงนี้ค่ะก็เป็นอุโมงค์นะคะ ซึ่งข้างล่างก็จะมีความใสๆ แล้วก็ข้างบนนะคะ ก็จะเห็นปลาแหวกว่ายไปมาค่ะ จะมีทั้งฉลามกระเบน แล้วก็ปลาแปลกๆเยอะเลยค่ะ น่าสนใจมากๆ เด็กๆดูชอบกันมากเลยค่ะ นี่นะคะมุมบนก็จะเห็นกระเบนแหวกว่ายบนหัวเราแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้ตัวใหญ่หน่อยค่ะ มีเพื่อนๆว่ายตามเต็มเลยค่ะ มองมุมล่างนะคะ จะเห็นกีตาร์ช้างนอนอยู่ค่ะ เห็นไหมคะ สามเหลี่ยมข้างล่างนั่นเลยค่ะ มีเทพโพไซดอนด้วยค่ะ นอกจากปลาแล้วก็มีเพนกวิน มีพยูน แล้วก็มีน้องอุ๋งด้วยนะคะ น่ารักมากๆเลย
โซนที่เดินออกมาก็จะมีร้านค้านะคะ ก็จะมีพวกตุ๊กตา พวงกุญแจอะไรต่างๆขายค่ะ โอเค จบกันแล้วนะคะกับการพาเที่ยวอควาเรียมที่กวางโจวนะคะ จากพาร์คเซ็นทรัลนะคะ เมื่อกี้เราไปเดินเล่นห้างกัน ก็จะนั่งกลับไปแถวเป่ยจิงลู่ค่ะ เราอยู่ที่สถานีนี้ เดี๋ยวเราจะนั่งไปที่กงหยวนเฉียนค่ะ นั่งไปประมาณ 5 ป้ายเองนะคะ ก็จะถึงแล้ว แต่ว่า สถานีนี้ไม่ได้อยู่ใกล้โรงแรมเรา ก็อาจจะต้องหาวิธีเดินทางกลับไปโรงแรมค่ะ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะขี่จักรยานกลับไปได้ไหม
เราจองห้องพักเกินไว้1คืนนะคะ จะได้กลับมาอาบน้ำเก็บของค่ะ ก็เดี๋ยวกลับไปแพ็คของแล้วก็ไปสนามบินกันค่ะ
ทุกคนเราเกิดอาการกระเป๋างอกค่ะ ก็คือซื้อของเยอะเกินไป แล้วก็ตอนแรกกะจะไปเดินทางด้วยรถไฟใต้ดิน โดยที่ลงไปที่ลาย1แล้วก็เปลี่ยนไปลายที่ไปสนามบินค่ะ แต่ว่า พอลองแบกของดูแล้วแบกไม่ไหว แล้วก็เช็คราคาแท็กซี่ค่ะ ตีเรียกไปก็ประมาณ เกือบ300 บาท แล้วถ้าบวกค่าทางด่วนก็คงอีกไม่เท่าไหร่เอง ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราเดินทางด้วยแท็กซี่ดีกว่า และยิ่งถ้าเกิดใครมาหลายคนนะคะ เดี๋ยวว่าถ้าเกิดไม่อยากเหนื่อยมาก แล้วก็ขึ้นขึ้นลงลงสถานีอะค่ะ ก็แท็กซี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ไม่ได้ราคาแรงเกินไปนะคะ ลองดู ลองกดในแอปดูก่อนก็ได้ค่ะว่ามันราคาเท่าไหร่ โอเค งั้นเดี๋ยวเราก็จะรอแท็กซี่มาค่ะ แล้วก็เดี๋ยวไปสนามบินกัน ทุกคนเราผ่านตม.เข้ามาแล้วนะคะ อยากบอกว่าต้องเผื่อเวลาอีกแล้ว พูดบ่อยมากคำนี้ ก็คือคนมันเยอะใช่ไหมคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ตรงที่เป็น security check อะค่ะ เขาตรวจละเอียดมากๆ คือ พนักงานทำงานเร็วนะคะ เร็วมากๆด้วย แต่ว่าเหมือนกับเขาตรวจละเอียดยิบอะให้เราวะใส่ของแยกของ แล้วก็ตอนที่สแกนตัวค่ะ ก็สแกนแบบละเอียดมากๆ ค้นเอามือจับทุกส่วน ส่วนใครที่พก power bank มานะคะ ที่แบบไม่มีสัญลักษณ์ CCC อะค่ะ เขาก็ดูละเอียดเลย ใช่ ก็อยากให้แบบระวังแล้วก็ระวังตกเครื่องนะคะ แล้วก็พอผ่านตรงที่เป็นจุดตรวจค้นตม.เขาเรียกอะไร security check มาค่ะ ก็จะเป็น health check เหมือนกับน่าจะเป็นกล้องจับอุณหภูมิค่ะ จากนั้นก็จะผ่านมาเป็นที่ตม.ซึ่งตม.ก็ตรวจละเอียดเหมือนกัน แล้วก็ใช้เวลานานประมาณหนึ่งเลย อันนี้เราผ่านเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมีร้านค้าต่างๆค่ะ ประมาณนี้ มีของกินของฝากนะคะ แล้วก็ร้านแบรนด์เนมก็มีบ้าง มีอยู่บ้างค่ะ gate ข้างในไม่ได้ยาวมากนะคะ ของเราเป็น A111 ก็อยู่แค่นี้เอง gate ที่อันนี้ 112 ค่ะ อันถัดไปเป็น 111 ค่ะ โอเค เตรียมตัวกลับไทยกันนะคะ กลับบ้านเราดีกว่า ขอบคุณนะคะที่ติดตาม แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ ขออภัยถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดไป ต่อไปทริปหน้า เดี๋ยวเราจะไปไหนกัน อยากให้ทุกคนมาติดตามนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ